จิตวิทยาที่ทำให้ความรักของคุณยืนยาว ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ และคุณมีใบ cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกนะครับ mission ของครูครับ คืออยากให้ทุกคู่สมหวังในความรักนะครับ ข้อแรกครับคือ express appreciation regularly คือให้คุณชื่นชมเขาบ่อยๆนะครับ ปัญหาใหญ่ ๆ เลยของคนที่อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ คือเดี๋ยวชมแล้วจะเหลิง ไม่มีอะไรชมเขาแล้ว เห็นเขาเป็นของตายแล้วนู่นนี่นั่น เดี๋ยวของตายคุณนะครับ จะไปเป็นของเป็นกับคนอื่นครับ ดังนั้นครับคุณต้องชื่นชมเขาตลอดเวลานะครับ ความสัมพันธ์ต้องบริหารกันแบบวันต่อวัน อย่าไปเชื่อพวกสื่อนะครับ อย่าไปเชื่อเพื่อนคุณ เพื่อนคุณอะยังตีกับแฟนอยู่เลยนะครับ อย่าไปเชื่อละคร อย่าไปเชื่อหนัง พวกนั้นเขาไม่ได้ทำมาเพื่อความรักของคุณ คุณเข้าใจไหมครับเนี่ยตื่นก่อนนะครับ เขาทำมาเพื่อกระเป๋าตังค์ของเขา เขาทำมาเพื่อขายโฆษณา ขายเพลงอะไรก็แล้วแต่ แต่ไม่ใช่ความสัมพันธ์คุณแน่นอนนะครับ ดังนั้นอย่าไปเชื่อสื่อแบบนั้นที่เขาไม่ได้ทำมาเพื่อความสัมพันธ์คุณครับ ดังนั้นคุณต้องชมเขาบ่อยๆนะครับ เช่น ทุกเช้าเขาชงกาแฟให้คุณชมเขาได้ทุกเช้านะ <laughs> นะครับ ไม่จำเป็นต้องก็ของตายเขาทำให้อยู่แล้วอะไรเป็นต้นนะครับ I appreciate how you always make coffee in the morning เนี่ยฉันดีใจมากเลยที่เธอชงกาแฟฉันทุกเช้าเลยเนี่ย เธอรู้ไหมว่าเธอเป็นแฟนที่แบบสุดยอดมากเลยเนี่ยฉันตั้งแต่พ่อแม่ฉันก็มีใครชงกาแฟให้ฉันแบบนี้ได้ทุกเช้าเลยทำไมเธอเป็นคนที่มีน้ำใจขนาดนี้เป็นแฟนที่ดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับสะกดจิตเขาชมเขาตลอดเวลาครับ ข้อที่ สอง ครับ maintain physical affection คือหลายๆคนพออยู่ด้วยกันนานๆ เริ่มเหม็นเบื่อกันแล้วนะครับ โดนตัวกันยังไม่ได้เลยนะครับ แบบเนี้ยเดี๋ยวเขาจะไปโดนตัวคนอื่น แล้วเขาจะติดคนอื่นนะครับ แล้วคุณก็จะบอกว่ามันพ่อแม่ไม่สั่งสอน สันดานผู้ชาย สันดานผู้หญิงก็แล้วแต่ผู้หญิงก็จะบอกว่าสันดานผู้ชาย ผู้ชายก็จะบอกว่าสันดานผู้หญิงครูก็ไม่รู้ว่าจะตกลงจะเป็นสันดานใครกันแน่นะครับ แต่มันน่าจะเป็นปัญหาอยู่ที่ตัวเราหรือเปล่า ที่ตอนนี้นะครับเราอ้วนฉุแล้ว เราปล่อยตัวเราเพละแล้วเราไม่ดูแลตัวเอง ปล่อยให้มีกลิ่นนู่นนี่นั่นเขาไม่อยากเข้าใกล้แล้วนะครับ ดังนั้นดูตัวเองก่อนนะครับ ให้เราเนาะนะครับ ไม่ว่าจะกี่ปีเดินจูงมืออยู่ใกล้ๆ นั่งติดหรือว่าเออมีหอมมีกอดจูบกันตอนเช้าอะไรเป็นต้นนะครับ แต่ดูตัวเองด้วยนะครับ คุณเอาอะไรไปให้เขาจูบครับ คุณเอาอะไรไปให้เขากอด คุณเอาอะไรไปให้เขาจับมือนะครับ กรุณาสำรวจสินค้าตัวเองก่อนนะ ก่อนที่ยัดเยียดสินค้านี้ให้ลูกค้านะครับ ข้อที่ สาม ครับ การที่ใช้ use five to one ratio คือให้คุณอะมีอารมณ์ดี ห้า เท่า ห้า ส่วน แล้วก็มีอารมณ์ไม่ดี หนึ่ง ส่วน คือแน่นอนอะคือถ้าเกิดจะพูดแบบ perfect นะ แบบในโลกความฝันนะครับ ความสัมพันธ์คุณต้องห้ามทะเลาะ ความสัมพันธ์คุณต้องไม่มีความรู้สึกไม่ดีกันเลย เพราะความรู้สึกไม่ดีนี่แหละมันจะเป็นตัวบ่อนทำลายความสัมพันธ์ แต่มันเป็นไปไม่ได้ ความสัมพันธ์ต้องมีความรู้สึกไม่ดีกันบ้าง แต่ให้น้อยที่สุดครับ ให้มีแค่หนึ่งส่วน แต่ความรู้สึกดีคุณต้องมี ห้า ส่วนครับ ดังนั้นวันนี้ก่อนที่คุณจะทำความรู้สึกไม่ดีกับเขาอะให้เขารู้สึกไม่ดีคิดก่อน คุณทำความดีมา ห้า ส่วนหรือยัง ถ้า ห้า ส่วนแล้วโอเค อนุญาตให้ หนึ่ง แล้วจากนั้นก็ต้องไม่มีอีกแล้วอีก ห้า ส่วนนะครับ บริหารนะครับ อย่าลืมความสัมพันธ์ต้องบริหารกันแบบวันต่อวัน เขาเป็นคนที่คุณอยากจะใช้ชีวิตด้วยทั้งชีวิตใช่ไหม เขาเป็นคนที่คุณสำคัญที่สุดหรือเปล่า ถ้าเขาเป็นของมีค่าจริง มันไม่มีของมีค่าที่ไหนนะครับ ที่จะเป็นของตายอยู่คุณง่ายๆ คุณจะต้องบริหารจัดการตลอดเวลาครับ แม้แต่การเงิน ถ้าคุณบริหารไม่เป็น มันก็ไปหมดครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ครูมีของขวัญปีใหม่มาแจกนักเรียนล่วงหน้านะครับ คือครูมีทำกลุ่มคอร์สฟรี วิชามารให้คนคลั่งรักเรา ใครสนใจอยากได้อยากเข้ากลุ่มเรียนนี้ฟรีนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครู แตะลิงก์และพิมพ์เลข สาม ตัวเดียวครับ และใครมีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ